เอ้ชุติมา เผยนิสัยแท้จริง แม่ฟร้องศุภกิจ หลังรู้จักกันมา 6 ปีผิดคาดมาก จากกรณี ฟร้องศุภกิจ อายุ 25 ปี นักแสดงอดีตดาราหนุ่มวัยรุ่น 25 ปี ได้เดินทางเข้าร้องขอความช่วยเหลือต่อเพจสายไหมต้องรอด หลังเลิกรากับ เอ้ชุติมา ไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ BMW และบ้าน มูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถ เพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืนและนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้วจนทำให้ชื่อตนเองถูกแบล็คลิสต์ หลังจากนั้น เอ้ชุติมา และฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มพร้อมคุณแม่ได้มาออกรายการโหนกระแสและสวนกันเดือดกลางรายการ กลายเป็นดราม่าที่ร้อนระอุไปทั้งโซเชียล ล่าสุด เอ้ชุติมา ได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 เคลียร์ชัดๆอีกครั้ง คอนเฟิร์มตาสว่างปล่อยบ้านรถโดนยึด หลังเลิกแฟนเด็ก ฟร้องศุภกิจ และยืนยันไม่เคยชวนใครเล่นการพนัน พร้อมเปิดเผยบทเรียนชีวิตเปขั้นสุด จนสุดท้ายเจอดีกับตัว ต้องเก็บของออกจากบ้านที่ตัวเองดาวและผ่อน โดยเอ้ชุติมา ยังเล่าทั้งน้ำตาอีกว่าจุดที่ตัดสินใจบอกเลิกฟร้อง และเดินออกจากบ้านที่ตัวเองดาวให้และผ่อนมาโดยตลอดคือ มีวันหนึ่งตนต้องนั่งรอฟร้องกลับบ้าน นั่งอยู่ตรงฟุตบาทหน้าบ้านจนสว่างคาต้าแดดส่องแล้วก็ยังไม่กลับมาเอ้จึงคุยกับตัวเองเราทำไปเพื่ออะไร ชุติมากำลังทำอะไรอยู่พอแล้วจึงตัดสินใจออกมาทันที เราไม่ไหวจริงๆเราสุดๆแล้วจริงๆ นอกจากนี้ในช่วงหนึ่งของรายการ เอ้ชุติมา ได้เปิดใจพูดถึงแม่ฟร้องศุภกิจ หลังเจอด่าแรงกลางรายการโดยยอมรับว่าทั้งเจ็บและจุกแต่ตนไม่ใช่อย่างที่เขาพูด เขาจะพูดอะไรก็พูดไปเดี๋ยวสังคมจะเห็นเองโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลยเราว่าเรานิ่งดีกว่าไปนั่งเถียงเขาอีกอย่างเขาเป็นอดีตแม่แฟนด้วย ซึ่งเมื่อก่อนสนิทกันแม่เขาขยันไม่อายทำกิน ไม่คอยวาสนาขายของตลาดนัดกันรายได้ที่ขายทั้งหมดคุณแม่เขาก็เก็บ